ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
แผ่นดินใหญ่เดือดค่ะ จี้จัดการพนมเปญหลังไอดอลสาวจีนหายตัวไป 26 วันสะพัดสีจิ้นผิงเดินหน้าบีบฮุนเซนเริ่มคลั่ง กำลังเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากในโลกโซเชียลนะคะของจีนแล้วก็ต้องบอกเลยว่าร้อนระอุค่ะหลังจากที่ไอดอลสาวสวยค่ะกลายเป็นคนบ้าหลังจากที่ไปอยู่เขมร 26 วันในขณะที่สีจิ้นผิงก็ออกมาบีบฮุนเซนทำเอาคลั่งเติมอาวุธทันที ถมความเดือดและรุนแรงไม่หยุดหย่อนค่ะสำหรับกัมพูชาโดยล่าสุดก็ได้มีประเด็นที่ค่อนข้างจะสร้างความไม่พอใจให้กับชาวจีนเป็นจำนวนมากนะคะบางคนเนี่ยถึงกลับขอร้องให้จัดการเก็บกวาดประเทศนี้สักทีค่ะโดยเรื่องดังกล่าวนั้นก็เกิดขึ้นมาจากเน็ตไอดอลสาวสวยหายตัวไปในกัมพูชาค่ะบอกแฟนหนุ่มคนจีนที่กัมพูชาชวนไปรวยด้วยกันผ่านไปแล้ว 26 วันพบเจอล่าสุดที่ข้างถนนในกัมพูชาสภาพเหมือนกับขอทานขาหักทั้งสองข้างตามตัวนี่ก็เต็มไปด้วยรอยฟกช้ำโดนทำร้ายพูดจาฟังไม่ได้ศัพท์เหมือนคนเสียสติมีชาวจีนในพื้นที่ช่วยเหลือเอาไว้ตอนนี้ทางสถานทูตจีนในกัมพูชาให้ความช่วยเหลือพักฟื้นในโรงพยาบาลรอส่งกลับประเทศค่ะสาวจีนคนนี้เธอใช้ account ออนไลน์ในชื่อที่ว่าอูมิค่ะอายุ 20 ปีเป็นชาวมณฑลฝูเจี้ยนแล้วก็เป็นสาวสวยคนหนึ่งค่ะที่ชอบโชว์ไลฟ์สไตล์หรูหรานะคะแล้วก็ทำงานในคลับหรูแห่งหนึ่งค่ะและเมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคม 2025 ที่ผ่านมาเพิ่งจะไลฟ์แล้วก็โพสต์ผ่านโซเชียลไปค่ะว่าแฟนหนุ่มชาวจีนที่ทำงานที่กัมพูชาชวนเธอไปทำงานด้วยโดยอวดอ้างว่าแฟนหนุ่มคนนี้นะคะมีธุรกิจใหญ่โตที่นู่นแล้วก็ชอบพอกับเธอก็เลยอยากจะให้เธอเนี่ยไปอยู่ด้วยกันที่นู่นซึ่งเธอก็ไปจริงๆค่ะท่ามกลางเสียงเตือนของผู้คนรอบกายแล้วก็ FC มากมายที่ฟังไม่เข้าหูแต่อย่างใดหลังจากเธอบินไปแล้วค่ะก็ขาดการติดต่อไปเลยจนกระทั่งผ่านไป 26 วันสภาพก็ตามที่เห็นนะคะแทบจะจินตนาการไม่ออกเลยค่ะว่าเธอต้องผ่านนรกระดับไหนมาแล้วก็โดนเหล่าเดนรกทรมานย่ำยีมาขนาดไหนจนหมดสภาพได้ขนาดนี้เห็นแล้วก็ปวดใจแทนครอบครัวค่ะ ซึ่งต่อมานะคะทางด้านของนักข่าวก็ได้ติดต่อกับคุณพ่อนะคะคุณอู๋ค่ะซึ่งยืนยันว่าบัญชีของโตอินนะคะที่มีผู้ติดตามกว่า 24,000 คนเป็นของลูกสาวจริงๆค่ะ ภาพหญิงเร่ร่อนในกัมพูชา และข้อมูลพาสปอร์ตก็เป็นลูกสาวของเขาแน่นอน เขาเล่าว่าลูกสาวเนี่ยเกิดปี 2005 ค่ะ เรียนจบมัธยมแล้วก็ลาออกไปทำงานนอกบ้าน ก่อนหน้านี้บอกกับครอบครัวว่าไปทำงานอยู่มณฑลเจ้อเจียงประเทศจีน แต่ตลอดช่วงเวลาที่ออกไปทำงานลูกสาวก็ยังคอยขอเงินจากครอบครัวอยู่เรื่อยๆ รวมแล้วครอบครัวก็โอนเงินให้มากกว่า 80,000 หยวนนะคะ หรือราว 400,000 บาทค่ะ ปลายเดือนพฤศจิกายน 2025 ครอบครัวก็เริ่มไม่โอนเงินให้แล้วค่ะ แต่ยังติดต่อวิดีโอคอลคุยกันตามปกติ จนกระทั่ง 26 ธันวาคมค่ะ ลูกสาวโทรมาบอกว่าขามีปัญหาต้องใช้เงินรักษา ครอบครัวก็รีบโอนให้ค่ะ 2,200 หยวน แต่หลังจากนั้นเธอก็เงียบหายไปตลอดกาล ยายคนหนึ่งนะคะ ไปเจอภาพเธอในโลกออนไลน์ในวันเดียวกันค่ะ ก็เลยรีบส่งมาให้ครอบครัวดู แล้วก็ตัดสินใจแจ้งความค่ะ และนั่นก็คือวันที่พ่อก็เพิ่งรู้ค่ะว่าลูกสาวเนี่ยออกไปนอกประเทศไปกัมพูชาตั้งแต่เมษายนนะคะ 2025 ไม่เคยไปทำงานที่เจ้อเจียงอย่างที่เธอบอกกับครอบครัวไว้เลย สุดท้ายค่ะคนเป็นพ่อก็ฝากบอกกับนักข่าวนะคะบอกว่าผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูก ขอแค่ให้เธอปลอดภัยและได้กลับบ้าน เรื่องแบบนี้นะคะก็กลายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในประเทศกัมพูชาค่ะ แต่มันคงไม่เป็นเรื่องธรรมดาในทุกประเทศทั่วโลกอย่างแน่นอน อีกเรื่องที่กำลังพูดถึงนะคะเห็นทีจะเป็นข่าวการขยับตัวของจีนต่อกัมพูชาค่ะ ที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะว่าเป็นการบีบ แต่ฮุนเซนเนี่ยกลับคลุ้มคลั่งแล้วก็คาดว่าจีนก็ควบคุมไม่อยู่แล้ว โดยทางด้านของเพจชิมลางค่ะ ได้เปิดเผยเรื่องราวดังกล่าวเอาไว้ว่า งานเข้าฮุนเซนเต็มๆแล้ว เพราะมีการวิเคราะห์กันว่าตอนนี้จีนและอเมริกาดูเหมือนจะใจตรงกัน ที่อยากจะเปลี่ยนตัวผู้นำกัมพูชา ฝั่งอเมริกาก็มีข่าวแว่วมาว่าเตรียมหนุนสมรังสีให้มวลชนลุกฮือขึ้นมาขับไล่ฮุนเซน ซึ่งคาดว่าม็อบนี้อาจจะเกิดขึ้นประมาณเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ส่วนพี่ใหญ่จีนก็ไม่ได้นิ่งเฉย ส่งหน่วยรบพิเศษ MPS เข้าไปดูแลสถานการณ์มาหลายเดือนแล้ว โดยมีข่าวว่าจีนอาจจะวางตัวเจ้าฟ้าจักรวุฒิหรือนายพลเตียบันขึ้นมาแทน เพราะมองว่าฮุนเซนเนี่ยเริ่มคุมไม่อยู่แล้วก็สร้างศัตรูเอาไว้เยอะเกินไป ตอนนี้ฮุนเซนก็เลยเหมือนโดนบีบหน้าเขียว ต้องหนีไปหลบอยู่กับเมืองกันดารบ้านเกิดที่มีบังเกอร์เตรียมเอาไว้ ต้องจับตาดูครับว่าเกมนี้ใครจะเริ่มก่อน แต่ดูทรงแล้วฮุนเซนอยู่ยากแน่นอน มีการเตือนว่าฮุนเซนโดนบีบหนักๆ จนรู้ตัวว่าไปไม่รอด อาจจะเกิดอาการสติแตก หันมาหาเรื่องไทยเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ อาจจะมีการยิงจรวดหรือใช้โดรนโจมตีแถวชายแดนเหมือนที่เคยทำแต่ว่ารอบนี้ไทยเรามีแผนรับมือที่เจ็บแสบกว่าเดิมก็คือการตัดท่อน้ำเลี้ยง วิเคราะห์กันว่าจุดดับของฮุนเซนก็คือปอยเปตแหล่งเงินทุนสีเทาแล้วก็แก๊งสแกมเมอร์ ถ้ามีการรุกรานเกิดขึ้นไทยเราอาจจะต้องการจัดการทำลายบ่อนพวกนี้ให้ราบคาบ เพื่อหยุดเส้นทางการเงินของกลุ่มทุนเทา ทั้งนักการเมืองและก็นักธุรกิจที่หากินกับบ่อนเหล่านี้ ซึ่งก็มีผลประโยชน์ทับซ้อนกับฝั่งนู้นอยู่เพียบ มีเรื่องน่าสงสัยเกิดขึ้นที่สนามบินเตโช คือมีรายงานว่าเครื่องบินลำใหญ่บินมาจากเบลารุส มาลงจอดพร้อมกับน้ำหนักบรรทุกกว่า 28 ตัน สายข่าวระบุว่าเครื่องบินลำนี้ไม่ได้มาตัวเปล่าแต่ว่าแวะรับของดีจากตลาดมืด ซึ่งก็คาดว่าเป็นอาวุธและนักรบรับจ้างบางส่วนเข้ามาด้วย การขนของหนักเข้ามาแบบนี้ก็ทำให้น่าคิดค่ะว่าฮุนเซนกำลังเตรียมการอะไรบางอย่างหรือไม่ เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ในกัมพูชาเนี่ยค่อนข้างจะตึงเครียด ทั้งแรงกดดันจากมหาอำนาจและปัญหาภายใน ไทยเราเองในฐานะเพื่อนบ้านก็ต้องจับตามองตาไม่กระพริบ เพราะว่าถ้าเขามีอาวุธเติมเข้ามาแบบนี้ ความเสี่ยงที่จะเกิดความรุนแรงหรือกระทบกระทั่งกันมันก็มีสูงขึ้น เราก็ต้องเตรียมแผนรับมือให้พร้อม และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
ต้อนรับปีใหม่ด้วยของขวัญที่ใส่ใจ New Year Gift Set Gift Set จากซึโยอิจัดมาอย่างสวยงามในกล่องของขวัญสุดพรีเมียม พร้อมมอบให้คนพิเศษได้ทันที มีหลากหลายเซตตอบโจทย์ของทุกท่าน พิเศษ รับเจลล้างหน้าซูโยอิ Hydrating Gentle Cleansing Gel อ่อนโยนสุดๆ สารสกัดจากธรรมชาติ เติมเต็มการดูแลผิวในทุกวัน ให้ผิวสะอาด สดชื่น หมดเขต 10 มกราคม 2569